สวัสดีค่ะทุกท่าน พราวพรรณ Prediction Channel จะมาทำนายดวงชะตาของท่านที่เกิดลัคนาเมถุนนะคะ หากท่านใดไม่ทราบลัคนาเกิดทราบเพียงราศีเกิด คือท่านเกิดระหว่าง สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคม ก็สามารถดูได้นะคะ การทำนายจะมีผลในวันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมค่ะ ก่อนอื่นเลยดิฉันต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังแล้วก็ให้กำลังใจนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ คนลัคนาเมถุนนะคะ จะต้องพบเจอนะคะ โอกาสหรือทางเลือกที่เข้ามาในชีวิตของเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงินหรือแม้กระทั่งความรัก คนลัคนาเมถุนนะคะ เป็นคนที่จิตใจดีนะคะ มีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่ฉลาดเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างอย่างรวดเร็วนะคะ เป็นคนที่ชอบเข้าสังคมนะคะ หรือมีเรื่องราวในชีวิตที่มากมายนะคะ ปัญหาที่เกิดในชีวิตส่วนใหญ่เกิดมาจาก ความมีเสน่ห์ของเรานะคะ หรือการที่เรามีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะคะ กับคนอื่นหรือคนทั่วไปนะคะ เราจะเห็นลัคนาเมถุนหลายๆท่านนะคะ ไม่ได้คิดอะไรนะคะ เวลาที่เราพูดจากับคนอื่นนะคะ เพราะความที่เราจิตใจดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน มันจะมีโอกาสที่เข้ามาในชีวิตในชีวิตของเรา แต่ด้วยปัญหานะคะ ที่จะเกิดกับเราจากความมีเสน่ห์ของเรา จากการที่เราเอ่อเป็นคนจิตใจดีนะคะ ชอบช่วยเหลือคนอื่นก็ได้นะ มันจะมีโอกาสนะคะ ที่เข้ามา ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนหรือตัวเราอาจจะได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แต่ตัวเราจะต้องตัดสินใจนะคะ การที่เราอาจจะเลือกงานเลือกการเลื่อนขั้น แต่เราจะต้องไปทำงานที่ไกลจากบ้านเรานะคะ หรือตัวเราจะต้องไปอบรมนะคะ แล้วก็เริ่มงานใหม่นะคะ เหมือนว่าในเรื่องการงานมันจะมีการเปลี่ยนแปลงได้เข้าไปสู่สังคมใหม่ๆ หรือตัวเรานะคะ ไม่ได้สามารถที่จะ ตัดสินใจได้อย่างง่ายดายนะคะแต่การตัดสินใจของคนลัคนาเมถุนเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นทุกครั้งนะคะ คนลัคนาเมถุนจะพยายามคิดนะคะ ถึงข้อดีนะคะ หรือสิ่งที่เราจำเป็นต้องเลือกหรือจะต้องตัดสินใจในช่วงนี้ในเรื่องการงาน หรือหลายๆท่านนะคะ ก็เปลี่ยนงานเลย ตัดสินใจสมัครงานใหม่นะคะ เพราะคุณเล็งเห็นถึงความสุขนะคะ เพราะ คนลัคนาเมถุนหลายๆท่านนะ เวลาที่ทำงานแล้วไม่มีความสุขนะคะ คุณก็จะพยายามนะคะ หยุดนะคะ หรือเปลี่ยนเลยนะคะ แต่การที่เราจะเปลี่ยนงานนะคะ หรือตัวเราจะไปสมัครงานใหม่ นั่นเรา หมายถึงว่าตัวเรามีความพร้อมนะคะ หรือตัวเราไม่ได้เดือดร้อน คนลัคนาเมถุนเป็นคนที่รักความสบายนะ ถ้าอยู่ดีๆจะให้คุณเปลี่ยนงานโดยที่คุณจะต้องพบเจอปัญหาเรื่องการเงินคุณจะไม่ทำคุณจะต้องเตรียมความพร้อมนะคะว่าคุณสามารถนะคะจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในช่วงที่เปลี่ยนงานได้หรือไม่หรือถ้าคุณจะต้องการไปเรียนต่อแล้วคุณจะต้องออกจากงานนะคะนั่นหมายความว่าคุณจะนึกถึงนะคะว่าสิ่งที่คุณจะประสบความสำเร็จแล้วมันคุ้มค่ากับการลาออกหรือไม่ดังนั้นถึงบอกว่ามันมีทางเลือกเข้ามาในชีวิตของเรานะคะแต่บางท่านก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนงานแต่จะจำเป็นนะคะที่จะต้องรับผิดชอบงานที่เกิดขึ้นในองค์กรแต่การรับผิดชอบงานของเราในตอนนี้มันทำให้ชีวิตของเรามีการเปลี่ยนแปลงในช่วงเร็ววันนี้นั่นหมายความว่าคุณจะได้รับการสนับสนุนจากเจ้านายจากผู้ใหญ่นะคะ งานประจำของคุณนะคะไม่ว่าคุณจะทำงานในองค์กรนะคะหรือตัวคุณนะคะเป็นข้าราชการโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีหรือถ้าตัวคุณทำธุรกิจนะคะส่วนตัวโอกาสที่จะมีลูกค้าใหม่เข้ามาลูกค้าเก่ายังอยู่ ในช่วงนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะมันจะมีโอกาสดีๆหรือข้อเสนอดีๆเข้ามาในชีวิตของเรานะคะขอให้คว้าเอาไว้นะคะมันจะเป็นการที่ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนเลยนะคะไม่ได้หมายความว่ามันเป็นทางลบนะการตัดสินใจหรือมีโอกาสทางเลือกในตอนนี้นั่นหมายความว่ามันมีช่วงจังหวะที่ดีที่เกิดขึ้นกับคนลัคนาเมถุนนะคะส่วนเรื่องการเงินก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะเหมือนว่าการเงินของคุณนะคะมันมีความ สบายก็ได้นะมีความคล่องก็ได้นะมีโชคมีลาภนะคะ หรือรายรับของคุณมันมากกว่ารายจ่ายเมื่อก่อนนะคะคนลัคนาเมถุนมีความรู้สึกกังวลนะหรือมีความกดดันในการใช้จ่ายเงินนะคะ คนลัคนาเมถุนเป็นคนที่ชอบแต่งตัวนะคุณเป็นคนรักสวยรักงามนะคะเมื่อเวลาที่คุณพบเจอปัญหานะคะหรือมีปัญหาด้านการเงินแล้วคุณไม่สามารถนะคะสนองความต้องการในสิ่งที่คุณอยากได้ได้มันเป็นความกดดันอย่างหนึ่งแต่ณตอนนี้มันเหมือนว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเข้ามามันเป็นจังหวะที่ดีนะคะมันมีความพร้อมนะคะมีโชคลาภก็ได้นะหรือมีรายได้ที่ดีเข้ามานะคะหรือแม้กระทั่งบางท่านนะคะทำอาชีพออนไลน์นะค้าขายก็ได้ธุรกิจออนไลน์มันก็มีผลตอบรับที่ดีนะ คุณเป็นคนโชคดีนะคนลัคนาเมถุนเป็นคนที่มีเสน่ห์นะรูปร่างหน้าตาดีหรือแม้กระทั่งการพูดจานะคะแล้วมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะมันก็เลยทำให้มีคนเข้ามาอยากทำความรู้จักกับเรานะคะมันมีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นรายได้ของคุณพอมันเข้ามามันเป็นความสุขใจนะคะมันทำให้คุณยิ่งมีพลังนะคนลัคนาเมถุนเวลาทำธุรกิจอะไรนะคะแล้วก็ผลตอบรับที่ดี มันจะทำให้เหมือนเรามีพลังนะยิ่งมุ่งมั่นตั้งใจนะแล้วเงินมันก็ยิ่งเข้ามารายรับมันเข้ามา รายรับมันมากกว่ารายจ่ายนะคะ ดังนั้นตอนนี้ถ้าคุณอยากได้อะไรนะคะแล้วคุณมีกำลังที่ซื้อมันมีความสุขใจนะมันเหมือนว่าเป็นสนองความต้องการนะคะทำให้ตัวเรามีความสุขทั้งที่ตัวเราเนี่ยบางทีก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อครอบครัวนะคุณไม่ได้มองว่าการที่เราจะซื้อของที่มันมีค่าก็ได้หรือมีคุณค่าทางใจเนี่ย คุณอยากได้แต่คุณมองถึงความสำคัญรายจ่ายนะคะของครอบครัวมาก่อนแต่ณตอนนี้เหมือนว่าคุณมีความพร้อมคุณสามารถซื้อในสิ่งที่คุณอยากได้นะคะ ในเรื่องความรักนะคะมันก็มีทางเลือกอีกเหมือนเช่นกันนะคะ หลายๆท่านที่โสดนะก็จะมีคนเข้ามา มีโอกาสที่คุณได้เลือกนะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่คุณมีเสน่ห์นะคุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วนะความสามารถของคุณบางคนเนี่ยที่เข้ามาในชีวิตของคุณนะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายลัคนาเมถุนเนี่ย คนที่เข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยเขามองถึง ความสามารถของคุณเขาไม่ได้มองที่หน้าตาของคุณนะบางคนก็อาจจะบอกว่าคนเข้ามาในชีวิตของคุณเพราะคุณเป็นคนมีเสน่ห์หรือหน้าตาดีมันก็เป็นเหมือนว่าเป็นกำไรชีวิตนะแต่ความสามารถของคุณมันโดดเด่นตอนนี้เหมือนว่าคุณทำอะไรแล้วมันเป็นช่วงจังหวะที่ดีนะคะก็ขอให้ทุ่มเทอย่างเต็มที่นะ ส่วนคนที่แต่งงานแล้วมีคู่อยู่แล้วนะคะหรือมีสามีหรือภรรยานะคะโอกาสที่จะได้เดินทางท่องเที่ยวร่วมกันมีนะคะบางท่านก็อาจจะมีปัญหานะคะความไม่เข้าใจกันมาในอดีตนะแต่ณตอนนี้เหมือนว่าเข้าใจนะคะหรือเข้าใจในตัวตนของกันและกันนะคนลัคนาเมถุนเนี่ยถ้าแต่งงานแล้วนะคะถ้าอยู่ในวัยที่หนุ่มสาวนะคะหรือวัยทำงานเนี่ยบางครั้งจะพบเจอปัญหาเราจะเห็นคนลัคนาเมถุนหลายๆท่านนะที่เหนื่อยจากการทำงานกับการทำธุรกิจเพราะคุณเป็นคนจริงจังนะเวลาที่ทำอะไรก็ทำอย่างเต็มที่บางทีการพูดจานะคะหรือความไม่เข้าใจนะคะกับคนรักโอกาสที่จะเกิดมีแต่ณตอนนี้ถ้าเวลาที่เราทำอะไรแล้วมีความสุขการงานเราประสบความสำเร็จการเงินเรามีรายได้มากกว่ารายจ่ายมันมีความสุขใจนะปัญหาต่างๆมันก็เริ่มคลี่คลายนะคะหรือมีความเข้าใจกันมีโอกาสนะคะที่จะปรับความเข้าใจกันหรือแม้กระทั่งคนรักที่ห่างหายกันไปนานนะ ก็มีโอกาสที่จะพบเจอกันนะคะหรือติดต่อกันทางโลกออนไลน์นะคะแล้วก็กลับมาหากันมีความเข้าใจกันนะคะมันเป็นช่วงจังหวะที่ดีของคนลัคนาเมถุนแต่การที่เราจะประสบความสำเร็จได้มันไม่ใช่เกิดขึ้นกับดวงของเราหรือการทำนายนะแต่แท้ที่จริงมันเกิดขึ้นกับตัวคุณเองนะต่อให้จะทำนายว่าชีวิตของคุณจะพบเจอปัญหาแต่ถ้าคุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจหรือมีความพยายามนะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นปัญหาในชีวิตของคุณมันจะหมดไปนะ ต่อให้มันเกิดขึ้นคุณก็สามารถแก้ไขปัญหาได้นะ คุณเป็นคนเก่งนะ คนลัคนาเมถุนนะ แล้วก็การที่คุณมีเสน่ห์นะ มีความสามารถทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันนำพาความสำเร็จมาให้กับคุณได้นะคะ ก็เชื่อมั่นว่าคุณทำได้นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ขออวยพรและขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงคุ้มครองคุณและครอบครัว จงดลบันดาลให้คุณและครอบครัวมีความสุข ปราศจากความทุกข์ มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานธุรกิจ มีสุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ร่ำรวยเงินทอง มีโชค มีลาภ มีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้น มีสติปัญญาในการแก้ปัญหา เดินทางปลอดภัย แคล้วคลาดจากพยันอันตรายทั้งปวง มีเสน่ห์เป็นที่รักของทุกคน มีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์สนับสนุนเมตตา มีความพยายาม มีความอดทน มีความมุ่งมั่น มีพลังของความเป็นนักสู้ พบเจอสิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ คนดีๆ เข้ามาในชีวิต สมหวังสมปรารถนาและประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่คุณตั้งใจนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ